อย่าลืมกดติดตามก่อนไปดูคลิปด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kaimook _SPN ค่ะ ทุกท่านจะได้รับชมกับการรีวิวแปลกใหม่ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โอ้คนสมัยเนี่ย สวัสดี เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำเป็น one two five one two five นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค one นะคะ เราขอเลือกเป็น rainbow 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 มีตัว O โบโอเค แยมโร rainbow นะ นะคะ อ่า two นะคะ ขอเลือกเป็นตัว T นะคะคือ toast three นะคะ ขอเลือกเป็นตัว E นะคะไม่มีไหมเนี่ย โอเค ขอเลือกเป็นตัว E นะคะ ชีส ชีสก้อนนะคะ โปรไม่มีนะคะ ไปแล้วหนึ่ง คนทิ้ง ไฟก็ไม่มีนะคะ เราจะเลือกชิ้นที่เรา ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เป็นอันนี้ อี
โยนไปทำไม
<laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย